พญานาคตระกูลสีขาว พระวรกายท่านขาวละเอียดดุจใยไหมประกายสีทอง สำหรับผู้ที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับองค์พญานาคตระกูลสีขาวนั้น มักจะเป็นผู้ที่ชอบเข้าวัด ทำบุญ ฟังธรรม เป็นผู้ที่ชอบอยู่กับความสงบ ไปในสถานที่ที่สงบ ไม่ชอบพบกับความวุ่นวาย เป็นผู้ที่ไม่ชอบเข้าสังคมอันมาก แต่เมื่อไรที่ได้เข้าสังคม มักจะเป็นผู้ที่มีคนรัก มีคนชอบ คนอยากจะฟังสิ่งที่ตนอยากเล่า และนี่นี่เองทำให้ไปที่ไหนที่ใด มีแต่คนรักและเอ็นดู เป็นผู้ที่มีคนคอยอุปถัมภ์อยู่ตลอดเวลา